สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพี่กรองนะครับ เซียนหญิงพี่น้องนะครับ มาให้พี่กรองเน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ มาหาพี่กรองตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หลัก 10 ล่างถือว่าแม่นนะครับ 2 มาหลัก 10 ล่างนะครับ มาหาพี่กองตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผม มื้อนี้มาให้เน้นให้ย้ำให้นะครับ อยู่หน้าบ้านพี่กองท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ พี่กองเพิ่นจะเน้นให้ชุดไหนนะพี่น้อง หลัก 10 ล่างถือว่าแม่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ เดินทางมาหาพี่กรองอีก
ค่ะ
เพราะว่าใกล้เลยเด้
ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2568 แล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ มาเน้นมาย้ำนะครับ โค้งสุดท้าย อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หลัก 10 ล่าง 7 กับ 2 นะครับ มาตัวเน้นเลย
ค่ะ
นะครับ พี่กองให้เด่น 2 นะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้า
ค่ะ
หลักหน่วยบ่เข้าเนาะ งวดที่แล้ว จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าหลัก 10 ก็ถือว่าเดินดีอยู่
ค่ะ
ชุดบนก็บ่เข้านะครับ
ค่ะ
งวดนี้พี่กองเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนสูตร ปรับให้อยู่พี่น้อง ชุดบนเนาะแต่ว่าชุดล่างนี่
ค่ะ
สูตรเก่า
สูตรเก่านี่แหละ
จะมีเปลี่ยนแปลงบ่ หรือมีสูตรใดที่อันนั้นให้อีกบ่ ชุดล่าง
ก็มีสูตรนั่นแหละค่ะ
สูตรที่เดินดีงวดที่แล้วบ่
ค่ะ
สูตรหลัก 10 มันบ่
ค่ะ สิให้ใส่กันเลยค่ะ มันก็เด่นคือกันค่ะ
เด่นคือกัน
สองสูตรนี่แหละค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับผม เพราะพี่กองให้ต่องวดแล้ว ชุดบนก็ให้แล้ว
ค่ะ
ชุดล่างก็ให้แล้ว มื้อนี้มาย้ำ มาเบิ่งนำกันชุดบนชุดล่างอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม
นี่นะ
สูตรมะเงาะ
ค่ะ
นะครับ
สูตร
อันนี้ชุดบน
ชุดบนค่ะ
เอาชุดบนหลักร้อยตัวไหนพี่กอง
หลักร้อยมี 4 กับ 1 เน้นที่ 4
หลักร้อย 4 กับ 1
หลัก 10 1 กับ 3 เน้นที่ 1 ค่ะ
ครับ
หลักหน่วยมี 0 กับ 6 เน้นที่ 0 ค่ะ
นี่พี่น้องชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
16 มิถุนายน 2500 อันนี้ล่างนี่อีกสูตรบ่เนี่ย
ล่างกะเด่นอีกคือกันสูตรนี่
แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้ลงให้ FC เด้
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียน
เดี๋ยวเอาสูตรนี้ลงนำก็ได้
ลงให้นำ เป็นสูตรรองก็ได้เนาะ
สูตรรองก็ได้
ชุดล่างพี่น้องนี่
เมื่อกี้มันเข้า 0 หลักหน่วยอยู่นี่ นี่มันมี 0 นี่ 10 20 60 นี่
ถ้าสูตรนี้หลักหน่วย ล่างคือ 8
เป็น 8
เอา เดี๋ยวจะเบิ่งท่านผู้ชมมา ชุดบน
ชุดบนค่ะ
หลักร้อย 4 กับ 1
ค่ะ
หลักร้อย เน้นที่ 4
ค่ะ
หลัก 10 1 กับ 3
เน้นที่ 1
เน้นที่ 1
ค่ะ
หลักหน่วย 0 กับ 6
เน้นที่ 0
เน้นที่ 0
0 ตัวเดียว
เน้นคักๆ คือ 10 ชุดบน
10 ค่ะ
ตัวรองคือ 16
16
36
30
30 ตัวรอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ สามตัวเน้นคือ 410 ตัวรอง 416
ค่ะ
430 436
ค่ะ
หลักร้อยเน้น 4
ค่ะ
ผู้ใดมัก 1 จับเอา
ค่ะ
โอ้ <laughs> เน้น 10 ติ
10 คือเก่า
ไม่เหมือนใครพี่น้อง เซียนหญิง
ค่ะ
นะครับ สูตรบ่คือ แล้วแต่สูตรสูตรไม่เหมือนใคร
ค่ะ
เพราะว่าพี่กองนี่จะเป็นสูตรบักเงาะ
ค่ะ แล้วก็บ่มีผู้คือเหมือนเลยล่ะ
เอาชุดล่างที่ให้ต่องวด สูตรใดที่ให้ต่องวด
สูตรต่องวด
สูตรที่มันเข้าหลัก 10 อยู่เล่มผู้บ่
อยู่เล่มที่
อันนี้สูตรนี้เดี๋ยวจังจะลงให้ FC ได้พี่น้องได้ หาผู้มักสูตรนี้
นี่ก็เข้าคือกันค่ะ หลักหน่วย นี่ค่ะ
นี่สูตรที่พี่กองให้นะครับ
อันนี้ก็เข้าหลัก 10 ว่าหั่น
สูตรมันก็เข้าหลัก 12
เข้าหลักหน่วยค่ะ
เต้าสูตรนั้นเข้าหลักหน่วย
ค่ะ
เข้าศูนย์
เข้าศูนย์
สูตรนี้เข้าหลัก 10 ที่ให้คือสูตรนี้
ค่ะ
สูตรนี้ที่เข้าหลัก 12 เนาะ งวดที่แล้วเนาะ
สองหลัก 10
ก็เลยมาปรับหลักหน่วยให้ใหม่
ค่ะ ปรับหลักหน่วยอีกหลักหนึ่ง
เอา งวดนี้
งวดนี้
ล่าง
ล่างหลัก 10 มี 4 กับ 9 เน้นที่ 4
หลัก 10 4 กับ 9 เน้นที่
ค่ะ
4
หลักหน่วย 3 กับ 7 เน้นที่ 3 ค่ะ
หลักหน่วย 3 กับ 7 เน้นที่ 3
ค่ะ ตัวเน้นคือ 43 ค่ะ
ครับ
ตัวรอง 47
ครับ
93
ครับ
แล้วก็ 97 ค่ะ สี่คู่
สี่คู่
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สี่คู่นะครับ สี่คู่ก็คือ
4
43 ตัวเน้น
ค่ะ
4 กับ 9 หลัก 10
4 กับ 9 หลัก 10
เน้นที่ 4
เน้นที่ 4 ค่ะ
43 ตัวเน้น
ตัวเน้น 43
47 ตัวรอง
47 ตัวรอง
93 97 ตัวรองนี่ท่านผู้ชมนี่
ค่ะ
สูตรนี้
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนสูตรล่าง เอาสูตรสำรองมาให้เบิ่งนะ หาเพิ่นมักสูตรนี้
ค่ะ ตัวนี้ก็สามคู่ค่ะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อ สูตรสำรองเพิ่นจะได้สามคู่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
ค่ะ
นะครับ
จะให้ทั้งสองสูตรนี่แหละ
หลักหน่วย 8
ค่ะ
หลัก 10 มี 904
ค่ะ
98 08 48 อันนี้สูตรรอง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ จะจับให้เลยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
จะจับ 98 08 แล้วก็ 48 ให้เลย
ค่ะ
อันนี้สูตรรอง
อันนี้มันเข้า 20 อยู่หั่น
เอา อันนี้ชุดล่างสูตรรอง
ค่ะ
สูตรเด่นเพิ่นให้เน้นสูตรนี้
ค่ะ
นะครับ สูตรเด่นให้เน้นสูตรนี้ FC ท่านผู้ชมนี่ สูตรเน้นก็คือหลัก 10 4 กับ 9 ที่มันเข้า 2 เนาะ
เข้า 2
ที่ 2 หลัก 10 งวดที่แล้ว
ค่ะ
43 47 93 97 เน้นที่ 43 47 93 97 ตัวรอง เอานะครับ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันบาดนี้
คักแล้วบาดนี้
คักแล้วแม่นบ่
คักแล้วบาด
เอามักคักๆ ชุดใดงวดนี้มักคัก
มักทั้งสองชุดเลยค่ะ
มักทั้งสองชุดเลย
เพราะว่ามันเข้าทั้งสองชุดเลยค่ะ เมื่อกี้มันก็เข้า 0 ท้ายอยู่ มักทั้งสองชุดนี่แหละค่ะ
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ เอานี่ ท่านผู้ชมสรุปชุดบนชุดล่าง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนชุดรอง
ค่ะ
ชุดรองให้ก่อนนะครับ ชุดรองล่าง เดี๋ยวจะมาสรุปชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะเป็น 98 08 48 เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดล่างพี่น้องนะครับ ชุดล่างมีเพิ่มสูตรรองให้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ 904 หลัก 10 นะครับ 8 หลักหน่วยตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ ถ้าชุดรองของชุดล่าง อันนี้ชุดเน้น
ค่ะ
นะครับ ชุดเน้นนะครับ พี่กองว่า 16 มิถุนายน 2568 พี่น้อง ชุดเน้นล่างนะครับ หลัก 10 ล่าง 4 กับ 9 หลักหน่วยล่าง 3 กับ 7 นะครับ หลัก 10 เด่นที่ 4 หลักหน่วยเด่นที่ 3 นะครับ 43 เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม ตรงกับเลขธูปบ่าวเฒ่าอยู่
นั่น
บ่าวเฒ่าจุดได้ 334 433 นะครับ
กันแล้ว
ถ้า 4 มี 43 47 ถ้า 9 93 97 ท่านผู้ชม เน้นที่ 43 นะครับ 47 93 97 ตัวรองแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับ พี่กองเพิ่นว่าให้สูตรรองไว้นำแน่
ค่ะ
นะครับ สูตรรองหลักหน่วย 8 ตัวเดียว
8 ตัวเดียว
นะครับ หลัก 10 มี 904 นะครับ หลัก 10 ตรงกันอยู่ที่ 4 นี่
ค่ะ ตรงกัน 4 อยู่
ตรงกัน 4 อยู่
ค่ะ
นะครับ 98 ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ สูตรรอง 08 48 ตัวกันตัวรองพี่น้อง สูตรรองเน้นที่ 98 นะครับ เอาสองคู่ก็ได้ครับ 43 กับ 98
ค่ะ
นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ชุดบนนะครับ หลักร้อย เอาพี่น้อง มีปรับเปลี่ยนให้สูตรให้ยื่นปะ
ค่ะ
สูตรบนพี่น้อง หลักร้อย 4 กับ 1 หลัก 10 1 กับ 3 นะครับ หลัก 10 บนนะพี่น้องเด้อ หลักหน่วยบน 0 กับ 6 อันนี้ชุดบนนะครับ หลักหน่วยบนเน้นที่ 0 หลัก 10 บนเน้นที่ 1 นะครับ หลักร้อยเน้นที่ 4 นะครับ สามตัว 410 ตัวเน้นนะครับ 416 430 436 เป็นตัวรองนะครับ ชุด 3 ตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ ชุดเน้นสองตัวครับ 10 ตัวเน้นพี่น้อง 16 30 36 ตัวรองนะครับ ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ชุดบน เอาชุดล่างมักคู่ใดหลายชุดล่าง
ก็มัก 43 กับ 98 นั่นแหละ
โอ้
มักตัวเน้นเลย
มักตัวเน้นเลย
ค่ะ
มักสองคู่นี่
มักสองคู่นี่
เออ เอานี่ไปทั้งพื้นให้ผมนะครับผม เออ
เอาลงมาสิ
เออ มักสองคู่
ค่ะ
43 กับ 98
ค่ะ
เออ เน้นคือสองคู่นี้
สองคู่นี่แหละค่ะ
มักคักคือ 43 กับ 98
ค่ะ
แต่ว่า 47 93 97 ก็ โอ้
ก็ได้คือกันค่ะ
เออ นะครับ ผู้ใดมักสี่คู่
ค่ะ
นะครับ เน้นสี่คู่นี่พี่น้อง นี่ ชุดล่างนี่ สี่คู่นี่
ก็ได้คือกันค่ะ
นะครับ แต่ว่าผู้ใดมักสูตรรองกับสามคู่
ค่ะ
98 08 48
ค่ะ
นะครับ ชุดบนมักคู่ใดครับ ชุดบน
ก็มัก 10 นี่แหละค่ะ
มัก 10 นี่
10 กับ 30 นี่แหละ
10 ค่ะ 10 กับ 30
ที่ติดศูนย์ท้ายหนูมัก
ที่ติดศูนย์
ค่ะ เน้นศูนย์
ชุดบนเพิ่นมักเน้นศูนย์
ค่ะ
10 กับ 30
ค่ะ
30 ก็มาแฮงพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ หาลอตเตอรี่ไปได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะครับผม หลัก 10 ล่างพี่กองก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าหามักถ้าหาชอบถูกใจตรงใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่กองเนาะ
ค่ะ
เออ บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้ก่อนนะครับ เบิ่งไว้ซื่อๆนี่ละ
ค่ะ
หรือผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ
ค่ะ
ชุดล่างจับมาใส่
ค่ะ
จับมาใส่กับหลัก 10 พี่กอง
ค่ะ
พี่กองก็ให้ตามสูตรท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็คำนวณให้อย่างดีพุ่นละพี่น้อง <laughs> เออ
ค่ะ
บ่มีไผฮู้นะครับเนาะว่าจะออกตัวใดนะพี่กอง ให้ตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คือว่า เอาพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบนะครับ ชุดล่างพี่กองเน้นนี่ละนะครับ
43 ค่ะ
ชุดเน้นก็คือ 43 นะพี่น้อง มีสองสูตร
ค่ะ
สูตรที่เน้นก็คือ 43 47 93 97 นะครับผม สูตรรองคือ 98 08 48 นะครับ
ค่ะ
สูตรเน้นเพิ่นเน้นวงกลมที่ 43 นะครับ ตัวรอง 47 93 97 สูตรรองเน้น 98 นะครับ ชุดบนเพิ่นเน้น 10 กับ 30
ค่ะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอานะครับ ขอบคุณพี่กรองครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่คู่สู่คนนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ